Gotta catch 'em all.
อ้าวเอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ เอ้ย ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับใช่ไหมครับ ก็อยู่กับรายการครับเกมเมอร์ครับวันนี้ก็อยู่กับ รายการอะไรวะ แป๊บๆงงครับงงมากMR อะไรวะกูงง มิสเตอร์ทอมมี่มิสเตอร์ทอม กูงง MR.TOMMY TV นะครับถ้าอ่านชื่อรายการผิดก็ขอกราบอภัยนะครับ ก็ อย่าลืมครับที่จะต้องกดติดตามให้ของนี้นะครับนี่ครับกดไปเลย ถ้ามีปุ่มกระดิ่งมาครับเดี๋ยวปุ่มกระดิ่งจะขึ้นมาเฮ้ยไม่ขึ้นมาวะเฮ้ย กระดิ่งครับพี่กระดิ่งอะ เอ้ยเช่นครับนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับถ้าใครมีนะครับ ผมจะต้องลดเสียงหน่อย ห้ามพูดไวห้ามพูดไวอ่ะเฮ้ย กดติดตามครับ โอเคครับนี่ คือปุ่มกระดิ่งครับรบกวนที่จะต้องกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของคุณ MR.TOMMY TV นะครับ MR Mr. Tommy TV ไม่รู้ใช่เปล่า เดี๋ยวบีนโทรหลากหลายแม่งมากมายครับสวยๆ เดี๋ยวไปดูรายการโปรโมชั่นนะครับบอกให้พี่การมั้ง พี่การเปล่าวะ เพิ่งเน็ตช้าแม่งหักเน็ตไปแล้วหักเน็ตกูไป เน็ตกู เอาเน็ตข้าคืนมาเฮ้ยช้าจังวะ รอนะครับ ใครที่กำลังดูใจเย็นครับอย่าใจร้อนครับใจร้อนไปนั่งครับนั่นไปเลยครับเปิดพัดลมนอนเลยไม่ต้องดูคลิปกูปิดไปเลยโอเค รอครับเฮ้ย ช้าจังวะ เอาหมุนเอาหมุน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  นี่ผมขอโปรโมทเลยแล้วกันโปรโมทให้เขาเลยนะครับ ซึ่งเขาขอมาจัดให้เลยโปรโมท เชื่อนะครับการแจ้งเตือน ทุกครั้งเมื่อมีวิดีโอใหม่จากช่องนี้โอเคกูดูแล้ว นี่ครับนี่ครับพิมพ์ไปเลยครับว่านี่กดเข้าไป กดเข้าไปตรงช่องเขาเลยนะครับ กดเข้าไปตรงช่องเขานะครับ เอาเฮ้ยเป็นไรวะ เดี๋ยว มาแล้วครับ เดี๋ยวเราดูคำว่าโปรโมชั่นคืออะไรผมก็งง ทำไมมันช้าอย่างนี้ รู้ว่าไปเล่นไฟฟ้าที่บ้านพี่ดิ สงสัยโปรโมชั่นกับพี่กลางมั้งครับโอเค ช่างมันเลยครับเราอย่าไปสนใจ เราเล่นดูการอัพโหลดครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่หรือไม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ ไอห่ามาผิดช่องช่องนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ไว้ผิดมาผิดช่องแล้วกูกระทืบไลค์ด้วยนะครับให้ถึง ใช่ไหมครับ นี่ครับ ไอแมวเวนตบแม่ง ไอแมวเวนครับแมวดื้อครับแมวผมบ้านผม แล้วก็เกมสอนแอบครับ แล้วก็รับเอ้ยอะไรวะเกมซ่อนแอบเออฮะคิดว่าเกมซ่อนแอบ แต่เขาเขียนว่าสอนแอบใช่ไหมครับ แล้วก็โปรโมชั่นกับคนเถื่อนนะแจก intro ไม่มีชื่อครับแล้วก็รับทำ intro ตัดแล้วก็ติดต่อได้ที่ไลน์นะ แล้วก็อะไรเร่งความเร็ว intro ครับ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ใครอยากได้กดติดตามแล้วเม้นใต้คลิปโอเคแล้วก็ใครอยากได้กดติดตามเฮ้ยเจ๋งวะเนี่ย พี่อะไรอะ พี่อะผมไม่รู้ MC 100ป่ะ MC 100เกมเมอร์ไม่รู้ใช่ป่ะวะไม่เคยติดตามนะเอ้ยเคยติดตามเคยดูแต่จำชื่อ channel ไม่ได้ เดี๋ยว ใช่ป่ะวะ MC 100เกมเมอร์นะใช่ป่ะ ใช่ไหมแล้วก็ใครอยาก ได้กดติดตามแล้วก็เม้นใต้คลิปนะครับคลิปนี้จะนานหน่อยนะ <coughs> ครับ นะครับเดี๋ยวผมมาดูทีหลัง เอาก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะครับก็ขอบคุณครับ
Gotta catch 'em all.